แม่ฟ้าหลวงแดนดินถิ่นรวมใจรัก มั่น สายสัมพันธ์ตรึงใจศรัทธา ถิ่นแดนทองเรืองรองผ่องไพบุญพระ ฟ้า
เพื่อเตรียมความพร้อมทางการศึกษาในการเข้าสู่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เปิดสอนวิชาอาเซียนศึกษาเป็นวิชาบังคับ ให้ความรู้ทางด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านสังคมและวัฒนธรรมของกลุ่มประเทศอาเซียน ตลอดจนความสัมพันธ์กับประเทศในภูมิภาคอื่นด้วย
วันนี้อยากจะแนะนำหลักสูตรวิชาอาเซียนศึกษานะครับ ซึ่ง ริเริ่มมาจากท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดรวันชัยศิริชนะนะครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ท่านอธิการบดีเล็งเห็นว่า เยาวชนแม่ฟ้าหลวงนั้นต้องเตรียมความพร้อมเพื่อการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เด็กแม่ฟ้าหลวงทุกคนที่เข้ามาเรียนในสถาบันแห่งนี้ต้องได้เรียนวิชาอาเซียนศึกษานะครับ ซึ่งหลักสูตรนั้นแบ่งออกเป็นด้วยกันสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่ง เป็นความรู้พื้นฐานทุกภาคส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ สิ่งแวดล้อม อารยธรรมในลุ่มแม่น้ำโขงหรือลุ่มแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสอง ก็จะเป็นส่วนของประชาคมอาเซียนนะครับ ก็จะฉายภาพเชิงลึกว่าอะไรคือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อะไรคือประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน และอะไรคือประชาคมความมั่นคงแห่งอาเซียนร่วมกันนะครับ part ที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของอาเซียน Challenges นะครับ ก็นักศึกษาจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือความท้าทายและก็ปัญหาในอาเซียน เช่น การค้ามนุษย์นะครับ ยาเสพติด เชื้อโรคที่แพร่ข้ามพรมแดน เรื่องของโจรสลัดที่ช่องแคบมาลากาเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะช่วยการแก้ไขปัญหาในอนาคตนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของอาเซียน and External Relation นะครับ เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีและทำอย่างไรให้อาเซียน สามารถยืนอยู่บนประชาคมโลกได้อย่างโดดเด่น ถ้า เรียนตามหลักสูตรของอาเซียน Study ตามหลักสูตรของแม่ฟ้าหลวงนะครับ นักศึกษาก็จะมีความรู้ครบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมและการเมืองนะครับ และเราก็เน้นทั้งสามเสาหลักไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ได้เน้นแค่เฉพาะ เอ อี ซี เท่านั้นนะครับ ก็จะเน้นด้านสังคมวัฒนธรรมไปด้วย และก็ความมั่นคงร่วมไปด้วยนะครับ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป